สวัสดีทุกคนด้วยนะคะที่มากับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาให้ทุกคนเห็นว่า ตัวละครของเราเป็นแบบไหนนะคะ ในเกม Roblox เนาะ อุ้ยตัวนี้นี่มัน เออเราไม่อยากร้องออกมาเราอายโทษทีค่ะ แต่ตัวนี้เรารู้จักนะ มันจะเป็นจากเพลงไอ้นั่นหนึ่งอะที่มันจะแบบเป็นตัวละครหัวสีฟ้า แล้วก็จะแบบใส่หูกระต่ายนะ มีชุดดำ เราจำได้มันเป็นอย่างนี้แหละ แต่คือทุกคนอาจจะอาจจะเห็นใช่ไหม Robux เรา เราไม่มี Robux ตังค์ไม่มีจะซื้อ Robux เอามาเติมอะไรเลยนะ เติมก็ไม่เป็น ถ้ามี Robux คงจะดีกว่านี้นะ ไม่ต้องห่วงเพราะเรามีของฟรีอยู่หน่อยนะ ถ้าถ้าเอาตานี้ออกไปได้นะ ใครก็ได้ออกพี่ ทุกคนต้องจำไว้เลยนะ ถ้าทุกคนเห็นเราอยู่ในแมป ก็อาจจะเห็นแล้วแหละ ไม่หรอก บางคนก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าตัวละครเราเป็นไง ว่าแต่เอาใบหน้าเราคืนมา ไม่น่าเรา ไม่ใช่แว่นตานะ โอเค นะหิ โอ้ย จะเรียกว่าหิวเลยไหมเนี่ยยังไม่ทันหิวเลย ใครวะนะ โอ๊ย นี่ไงของฟรีเต็มเลย มาต้องผมเนี่ย เออ ทำไมมันเลื่อนไม่ได้ อ๋อ เราฝับประชานิดนึง ไอ้อ๋อเลื่อนเดี๋ยว โอ้ยอยากได้หูแมวกับไปหน้านั่นน่ะ โอเค ฉันรู้ ฉันรู้ละ มาจากแอนิเมชันอันหนึ่งพอมมี่ก็มา อันนี้ก็แอนิเมชันเหมือนกัน ทำไมคำเยอะจังครั้งนี้ เจ้าบูเหรอ อืม หมวกอันนี้น่าสนใจแฮะ หมวกที่เป็นแมว หมวกที่เป็นลูกแมว อืม เนี่ยตานี้ก็ใช่นะ ตัวที่มันจะเต้นเพลงอะ มันจะเปิดเรื่องมาจากหัวใจแตกแล้วทีก็มีตัวเดินเด้งขึ้นไป แล้วก็แบบมีการ์ดให้เราเห็น แต่เราจะ แต่เราไม่รู้ชื่อเพลงนะ ก็ขอโทษด้วย ถ้าใครอยากรู้ชื่อเพลงก็ต้องไปดูเอามั้ง เดี๋ยวค่อยไปเฟิร์สหาแล้วกัน ของฟรีเต็มเลย แต่ว่าแต่ชื่อที่มันจะติดกับตัวเนี่ยมันอยู่ไหน อืม ตัวละครฟรีเยอะเลยนะ ถ้าใครมีฟรีเยอะแล้วก็อาจจะรู้แล้ว อืม ฟรีก็ดีนะ ฟรีเยอะเลยเนี่ย โอ้ย ไม่มีอันแพงเลย ไม่มีอันที่มันใช้ Robux เลย พูดถึงก็มาเลย จ็อกเจมาไงเนี่ย อือหือ แขนยาวมาก ตั้งเป็น Mommy Long Legs ได้เลยนะ แคทแนปก็มา แถมใส่กางเกงในอีก ตัวบ้าอะไรไม่รู้ เป็นไฟก็มาโอ้ย บ้าฉันไปหาชุดไฟดีกว่า ขอตัดคลิปแป๊บนะทุกคน เอาล่ะทุกคนและนี่คือตัวละครของเรานะ แล้วก็ขอจบคลิปแค่เท่านี้แหละ ใครเห็นตัวละครของเราอยู่ในแมปไหนอย่าลืมเลยนะว่า ทุกคนรู้แน่นอนว่าเป็นตัวเรานะงั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวมาจะพามาเล่น Roblox บ๊ายบาย